กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองจัดกิจกรรมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิธีอ่านสารผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนื่องในวันคล้ายสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที พลตำรวจตรี กิติศักดิ์ ปลาทอง ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง พันตำรวจเอก คณิตกลิ่นศรีสุขรองผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชา ข้าราชการ และแม่บ้านตำรวจกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง ร่วมพิธีไหว้สักการะศาลพระภูมิเจ้าที่ ศาลปู่ย่าและศาลพระพรหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำชุมชนบ้านพักหนองไฮตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที พลตำรวจตรี กิติศักดิ์ ปลาทอง ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง ไหว้พระพุทธมงคลสิริวิวัฒน์ สักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่ประจำที่ทำการกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง โดยมี พันตำรวจเอก สมฤกษ์ ชัยสุกัญญาสัน รองผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง พันตำรวจเอก คณิต กลิ่นศรีสุข รองผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง ผู้บังคับบัญชาฝ่ายอำนวยการกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง และข้าราชการตำรวจกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองร่วมพิธีด้วย เมื่อเวลา เก้านาฬิกา พลตำรวจตรี กิติศักดิ์ ปลาทอง ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง เป็นประธานในพิธีอ่านสารผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เนื่องในวันตำรวจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีใจความสำคัญว่า วันตำรวจ เป็นวันสำคัญยิ่งที่ข้าราชการตำรวจทุกนาย ควรได้หวนระลึกถึงภารกิจหน้าที่อันทรงเกียรติ ทั้งการพิทักษ์รักษาความสงบเรียบร้อยและเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศ ตลอดจนการอำนวยความผาสุกและความยุติธรรมให้แก่ประชาชน ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมา ข้าราชการตำรวจทุกนาย ต่างได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ อุทิศตนเพื่อระงับทุกข์และบำรุงสุข แม้บางครั้งต้องเสี่ยงกับภยันตรายจนต้องเอาชีวิตเข้าแลก ก็มิได้ย่อท้อเกรงกลัว ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นตำรวจมืออาชีพ ควรค่าแก่ความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง